มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่นครสวรรค์หน่อย ที่วัดเกรียงไกรนครสวรรค์นะคะเอ่ออยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านบอกช่วยหน่อยเถอะตอนนี้มีลิงโอ้โหฉันก็งงว่าทุกเสาร์ที่เราจะต้องมีข่าวลิง <laughs> ลิงออกมาอาละวาดคุณผู้ชม ลิงฝูงนี่นะคะหลายตัวอยู่ที่วัดเกรียงไกรค่ะชาวบ้านบอกออกมาอาละวาดไปรื้อค้นข้าวของชาวบ้านขโมยขโมยขนมอาหารแล้วเนี่ยนะไอ้พวกลิงพวกเนี้ยจะมาละช่วง สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะคะหน้าตาเจียมเจียมแบบนี้แต่นิสัยเนี่ยไม่ธรรมดาพอเที่ยงเที่ยงก็จะเดินเข้าวัดแล้วออกมาอีกทีประมาณหกโมงเย็นเหมือนมันรู้เวลา
ค่ะ
เนี่ยมาเป็นฝูงแบบนี้ค่ะชาวบ้านเดือดร้อนมากเพราะว่าบางตัววิ่งขึ้นบนหลังคาบางคนบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่รู้จะทำยังไงนี่นะคะเดือดร้อนมาเป็นเดือนเดือนแล้วนะคะอ้าวเข้าไปเนี่ยลูกเอ้ยนะคะทีนี้มันมีชาวบ้านเนี่ยนะคะคุณสุวรรณคุณสุวรรณเนี่ยอายุแปดสิบห้าปีแล้วบอกลำบากมากเพราะไอ้ลิงพวกนี้มันไปขย่มหลังคาเนี่ยฉันเพิ่งซ่อมมาเสียเงินเป็นหลายหมื่นแล้วมันก็มาทำแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงใครก็ได้ช่วยทีค่ะ
เราปลูกอะไรไว้มันก็กินหมดไง
อันนี้ก็ไม่เท่า
นะ
อืม
ไหร่หรอกไอ้กินก็ไม่ว่า
มันมันอ่ะมันก็กินก็ต้องให้กินที่แต่ว่ามันก็เราก็เดือดร้อนแล้วแหละเนาะ
ครับ
แต่คราวนี้ก็ถ้าจะวางอะไรไว้มันก็แย่งเอาไปกินหมดเผลอไป
อ๋อ
แล้วกลางคืน
แล้วก็ แล้วกลางคืนน่ะสำคัญกว่ากลางวันอีก มันขึ้นไปบนหลังคาแล้วมันก็ขย่มจนบางทีกระโดดไปกระโดดมาจนนอนไม่ได้อะลูก
แล้วหลังคาก็เปลี่ยนหลายทีแล้วเนี่ย
แล้วหลังคาก็แตก แล้วก็เปลี่ยนตั้งหลายหนเนี่ยเมื่อสองสามวันนี้เปลี่ยนไปเป็นหมื่นนะเนี่ย
อ๋อแล้วพฤติกรรมตอนเนี้ยที่ลิงขึ้นหลังคาเนี่ยมันเป็นมานานยัง
เนี่ย หลังคา
ประมาณเดือน
เมื่อไม่ไม่กว่าสิ
ได้แล้วนะ มากกว่าเหรอ
มากกว่า
อ๋อ
สามสี่เดือนได้แล้ว
อ๋อไม่ถึงได้เหรอ
ได้ ได้
ได้เหรอ
ก็
สามสี่เดือนได้เอาลูก
ก็แสดงว่าพฤติกรรมที่ว่าขึ้นหลังคาเนี่ยลิงเพิ่งมาทำเมื่อสามสี่เดือนนี้
เนี่ยนั่งตรงนี้เนี่ยไอ้
มันชุกชุมเมื่อก่อนก็มีบ้างแต่น้อยไม่ไม่เท่าไรเราก็ยังมันแต่
มันมีแต่มันไม่ไม่มากขนาดนี้
อ๋อ
ตอนนี้มันมาเป็นฝูงเลยนะลูก
มันมาตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆแล้วมันขยมด้วย
งั้นเลย
คุณยายสุวรรณบอกไม่ไหวแล้วมาเป็นฝูงเลยแล้วคุณผู้ชมดูนะอย่างที่บอกว่าพฤติกรรมของลิงฝูงเนี่ยคือมันก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าจะออกมาช่วง
ค่ะ
สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะคะเหมือนมากินข้าวเที่ยง
เวลาอาหาร
อ่านะคะแล้วก็กลับไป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 พักก่อนหกโมงเย็นมาใหม่ เนี่ยนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่
ตามเวลามื้ออาหารเลยอะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะที่ต้องดูแลหรือยังไงเนี่ยช่วยไปดูให้ชาวบ้านหน่อยเพราะว่าเดือดร้อนจริงๆนะคะก็ ฝากหน่อยเพราะว่าบางคนบอกโอ้โหนอนไม่ได้เลย
นี่นับๆเมื่อกี้ที่เดินขบวนกันอยู่เนี่ยเจ็ดตัวนะคะไม่ใช่น้อยนะคะอ่ะจากลิงไปหมาบ้างอันนี้เป็นแก๊งหมาที่ไปกระโดดขึ้นรถชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วเจ้าของเขาไม่ตลกค่ะเพราะว่ารถเนี่ยเสียหายจะบอกน่ารักจะตลกคงจะไม่ใช่ค่ะไปดูภาพจากคลิปมีผู้มาโพสต์นะคะใน
เออ
Facebook ของคุณต้องตาสมบูรณ์ค่ะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดท่านผู้ชมดูค่ะ คลิปเนี่ยนะคะ สุนัขจรจัด ห้า ตัว ปีนขึ้นลงรถเก๋งที่จอดไว้หน้าบ้าน ทำให้กระโปรงหน้ารถของเขาเนี่ยได้รับความเสียหายดูนะ นับนับกันอยู่ก็หลายตัวอยู่นะคะ ห้า ตัว คือรถเนี่ยถูกกรงเล็บสุนัขขีดข่วน คลิปเนี่ยยาวสักประมาณ สี่ วินาทีนะคะ เจ้าของเขาเขียนบรรยายบอกว่าเหมือนจะตลก แต่ใครเจอกับตัวไม่ตลกแน่นอน รถน้องชายเราเสียหายหมดเลย ต้องทำสีใหม่ หมาจรจัดในซอยนี้เยอะมากนะคะ สร้างความเดือดร้อน และบางคนก็นะ พอหน่วยงานจะมาจัดการหมาจรจัดก็เอาไปเก็บบ้านตัวเอง แล้วก็มาปล่อยทีหลัง ชอบมาให้ข้าวน้ำหมาจรจัดหน้าแถวบ้านเรา ก็พอไปถามว่าเอาแล้วจะรับผิดชอบยังไงบอกไม่รู้ไม่ชี้ คุณคนนี้เธอก็เลยบอกว่าถ้ารักมากนะคะ เอาไปเลี้ยงดีๆในบ้านเลยค่ะ และตอนนี้หน่วยงานไหนดูแลเรื่องหมาจรจัดรบกวนด้วยขอร้องค่ะ หมาจรจัดสังขละบุรีนะคะ เจ้าของ Facebook นี่ก็เล่าบอกว่าเกิดขึ้นตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยรถยนต์เก๋งของน้องชายจอดเอาไว้ที่หน้าบ้านบริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลวังกะ ใกล้กับท่ารถตู้สายสังขละบุรี กาญจนบุรี ทีนี้พอมีการโพสต์คลิปแบบนี้ไป ก็มีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหน่วยงานที่แก้ปัญหาเร่งด่วนควรจะลงมานะคะ เพราะว่าอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ถ้าเกิดว่ามันไปเกิดกับรถของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะเสื่อมเสียกันไปอีกนะคะ
ปกติเราจะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นตีนแมว เพราะแมวมันจะปีนขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นมันสักคู่หมาขึ้นไปสไลด์ลื่นลงมานี่งงมากเนี่ยตัวเนี้ย
อืม แล้วรอยเยอะมากอ่ะ
<laughs> คือไม่ใช่เกิดขึ้นกับรถเรา เราเห็นคลิปแล้วเราตลก แต่ถ้าเป็นรถเราเป็นทรัพย์สินเรา เราไม่ตลกจริงๆ
ไม่ตลกค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูแล้วโอ้โห
ต้องเสียสตางค์ซ่อม
อันนี้งงว่ามัน
หลายสตางค์อยู่
ปีนขึ้นไปตรงนั้นมันมีอะไร มันได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่คือยังไงก็ตามในลักษณะหมาหมู่แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือแล้วเป็นหมาจรเนี่ยบางคนบอกพอเป็นหมาจรเนี่ยเราใจดีให้ แล้วก็คนที่เขาอาจจะไม่ได้รักหมาหรือว่ารู้สึกว่าได้รับความเดือดร้อนตรงนี้มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง แต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะ คุณพี่ตรงนี้ไม่รู้จะไปเรียกร้องค่าเสียหายกับใคร
อืม
ก็ต้องไปซ่อมเอง
ใช่ เพราะทุกคนไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของ แล้วถ้ารักจริงเนี่ย
อืม
เอาไปเลี้ยงดูแลที่บ้าน เข้าไปในอาณาบริเวณบ้านเลย อย่าให้มันออกมาเนาะ
มันต้องมีการทำหมันเนาะ
ใช่
จำกัดจำนวนประชากร
ค่ะ
หมาเหล่านี้ หมาก็คือหมาค่ะ แมวก็คือแมวมันไม่รู้เรื่อง แต่สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ฝากไว้ให้คิดนะคะ